ไปดูกันที่หลังจากที่มีการบุกค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีการตั้งคำถามกันว่ารู้ก่อนหรือเปล่าว่านี่เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยถึงออกหมายค้นเอ๊ะหลอกศาลหรือเปล่าให้ข้อมูลศาลครบถ้วนหรือเปล่าล่าสุดมีคำชี้แจงจากศาลอาญาออกมาเป็นเอกสารเผยแพร่นะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะว่าการออกที่มาขอศาลให้ออกหมายค้นเนี่ยเจตนาปิดบังข้อเท็จจริงต่อศาลหรือไม่แล้วก็เตือนไปยังพนักงานสอบสวนด้วยนะคะให้ระวังในการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลในการพิจารณา
ค่ะ
ทางเอกสารที่เผยแพร่ออกมานะคะระบุว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าเจ้าพนักงานตำรวจนำหมายค้นซึ่งออกโดยศาลอาญาไปตรวจค้นบ้านพักอาศัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วต่อมามีบุคคลอ้างว่าเป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข่าวว่าเป็นบ้านพักอาศัยของตนหมายถึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละเจ้าพนักงานตำรวจผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหลอกลวงศาลด้วยการปิดบังข้อเท็จจริงไม่ให้ข้อมูลต่อศาลว่าบ้านหลังที่ขอให้ออกหมายค้นเป็นบ้านพักของข้าราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูงในลักษณะว่าเป็นเหตุให้ศาลออกหมายค้นไปโดยไม่รู้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายนิดนึงว่าผิดหลงหรือว่าเข้าใจผิดไปนั้นศาลอาญาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าศาลอาญาออกหมายค้นไปโดยชอบตามพยานหลักฐานที่ผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นนำเสนอซึ่งกรณีหากมีเหตุที่จะออกหมายค้นที่ระโหฐานใดๆตามกฎหมายเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจหน้าที่สามารถร้องขอให้ศาลออกหมายค้นได้โดยไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าที่นั้นเนี่ยจะมีข้าราชการตำแหน่งระดับสูงเป็นบุคคลสำคัญเป็นเจ้าของที่พักอาศัยนั้นหรือเปล่า แต่ว่าในการยื่นคำร้องขอให้ออกหมายค้นหรือว่านำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลผู้ร้องมีหน้าที่ต้องเบิกความหรือว่าให้การต่อศาลตามความเป็นจริงค่ะโดยไม่ปิดบังข้อมูลว่าบ้านหลังที่ขอค้นมีบุคคลดำรงตำแหน่งข้าราชการระดับสูงหรือว่าบุคคลสำคัญเนี่ยครอบครองเป็นเจ้าของหรือพักอาศัยอยู่หรือไม่คือถ้าเป็นของใครก็ให้บอกเลยบุคคลสำคัญเป็นข้าราชการก็ให้ระบุไปเลยศาลจะได้ใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคำร้องขอให้ออกหมายค้นอย่างรอบคอบมีเหตุที่จะออกหมายค้นตามกฎหมายจริงตามที่เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นกล่าวอ้างหรือไม่ก็เป็นไปตามหลักการในการรับฟังพยานหลักฐานเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วถ้าหากได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนย่อมมีความเสี่ยงที่จะกระทบสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการครอบครองอยู่อาศัยของคนโดยปกติสุขนะคะตามที่บัญญัติรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นเองดังนั้นศาลอาญาจึงอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบต่อไปว่าเรื่องนี้เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหรือว่าผู้ที่ให้การเป็นพยานในชั้นขอให้ศาลออกหมายค้นเจตนาปิดบังข้อเท็จจริงต่อศาลในการนำเสนอพยานหลักฐานตามที่มีการเสนอข่าวหรือไม่และเพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงเพื่อความโปร่งใสให้ผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นพึงระวังมาตรฐานในการนำเสนอพยานหลักฐานของตนต่อศาลเพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเอาเป็นว่าปิดบังข้อเท็จจริงอะไรไม่ได้เลยเป็นของใครก็ต้องแจ้งศาลนะศาลจะไม่ได้ดูว่าเป็นของใครหรอกแต่จะดูตามพยานหลักฐานว่าสมควรออกหมายค้นหรือเปล่า
ค่ะ เรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากที่บิ๊กโจ๊กไปร้องนั่นเองนะคะ